เปิดสาเหตุ พรปวีณ์ ยื่นหนังสือกกท.ขอลาออกจากทีมแบดมินตันซีเกมส์ครั้งที่ 33 กลายเป็นที่จับตาทันทีเกี่ยวกับการถอนตัวของหมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์นักแบดมินตันหญิงมือหนึ่งของไทยและมือ 6 ของโลกจากการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในช่วงเดือนธันวาคมนี้ โดยก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยได้มีการประกาศรายชื่อนักกีฬาทั้งหมดจำนวน 20 คนเพื่อเข้าแข่งขันในรายการซีเกมช่วงระหว่างวันที่ 7-14 ธันวาคมนี้ ล่าสุด หมิว พรปวีณ์ ช่อชูวงศ์นักตบลูกขนไก่หญิงได้เดินทางไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.เพื่อยื่นหนังสือขอลาออกจากการเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ ซึ่งนักตบลูกขนไก่สาววัย 27 ปีได้เผยถึงสาเหตุการถอนตัวในครั้งนี้ว่าเป็นเพราะไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีพอจากทางสมาคมและทำให้หมดกำลังใจหลังถูกฝ่ายพัฒนากีฬาปฏิบัติไม่เป็นธรรมย้ำไม่ได้มีปัญหาเรื่องเบี้ยเลี้ยงพร้อมวอนสมาคมทบทวนระบบเพื่อความเป็นธรรมต่อนักกีฬาหนูไม่ได้มีปัญหากับกกท.หรือเรื่องเบี้ยเลี้ยงแต่ผิดหวังที่สมาคมไม่แจ้งเรื่องการทดสอบร่างกายซีเกมย้อนหลังทั้งที่ถ้าแจ้งหนูก็พร้อมทำตามกฎ ก่อนหน้านี้มีกระแสดราม่าเรื่องการหักเบี้ยเลี้ยงนักแบดมินตันทีมชาติซึ่งต่อมาโค้ชท็อป ภควัฒน์ วิไลลักษณ์ยืนยันว่านักกีฬาไม่ได้ละเลยแต่ติดภารกิจแข่งขันเพื่อชาติสำหรับนักตบลูกขนไก่มือหนึ่งของไทยตัดสินใจถอนตัวจากศึกออสเตรเลียนโอเพ่นและลีกอาชีพในประเทศจีนเพื่อเตรียมรับใช้ชาติในการแข่งขันซีเกมอย่างไรก็ตามสุดท้ายเธอตัดสินใจถอนตัวด้านนายอุดมศักดิ์ชื่นครุฑเลขาธิการสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยยืนยันว่าสมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจและจะเร่งประชุมหารือกับนายกสมาคม กกท.และคณะกรรมการโอลิมปิกเพื่อหาทางออกอย่างเป็นรูปธรรมให้หมิวกลับมาร่วมทีมชาติอีกครั้งภายใน 1-2 วันข้างหน้า